คือเราอ่ะมีความรู้มาแล้วในระดับหนึ่ง ถ้าเราจะฝากบ้านกับใครสักคนน่ะ คนนั้นต้องมีความรู้ป่ะ ไม่งั้นเขาจะไปปล่อยบ้านเรายังไง สู้เราปล่อยเองดีกว่าป่ะ เออ สวัสดีนะคะ พี่ปอยนะคะ เป็นเจ้าของบ้านศุภาลัยออคิดบางแวก หลังแรกที่ขายให้กับบางกอก สมัยก่อนขายง่ายกำไรเยอะแฮงป้ายหน้าบ้านก็โอเคแล้วอะแป๊บเดียวเพราะคนจะซื้อจริงๆก็คือคนแถวบ้านนั่นแหละ แต่สมัยเนี้ย คนตัดสินใจก่อนจากรูปภาพ ก่อนที่จะเข้ามาดูบ้านอีก ลูกค้าขอดูรูปก่อนเลยอะถ้ารูปไม่สวยไม่ว้าวอะไม่แม้กระทั่งนัดเลยอะต้องบอกก่อนอย่างพี่ปอยทำบ้านอะมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ตอนอายุ ยี่สิบห้า แล้วพี่ปอยก็มารับช่วงต่อเนาะเราก็จะเห็นเจนตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จนมารุ่นเรา มันมีการเปลี่ยนแปลงถ้าใครปรับตัวไม่ทันเปลี่ยนแปลงไม่ทันก็ก็ไม่รอด บริษัทอสังหามีเยอะ แต่ที่จะอยู่รอดในวงการเหลือไม่เยอะ พี่ปอยมาเจอบางกอกแอสเซทจากการปักป้ายหน้าบ้านนั่นแหละ บางกอกมาเห็นเรามาเห็นป้ายหน้าบ้านอะไรของเรา แล้วก็โทรมาติดต่อกัน เราเราทำอสังหานะ เราจะไปฝากคนทำอสังหาขายเหรอ มันมันใช่เหรอ ถูกปะตอนแรกที่คิดอะนะ แต่ด้วยความที่เราคุยกับคุณอีทเนาะที่เขามาติดต่อพี่ปอยคนแรกอะซึ่งณวันนั้นที่เปิดโอกาสให้คุณอีทไม่เชิง test แต่ถามว่าอ้าวแล้วจะซื้อยังไงซื้ออะไรทำอะไรเหรอ เพราะบ้านตอนนั้นปอยยังไม่ได้ปรับปรุง แล้วก็เพิ่งตัดสินใจขาย อ่ะไม่ทำละขี้เกียจช่างหายากเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย พอพี่อีทเขาเข้ามาคุยอ่ะคำตอบของเขาคือคนที่มีความรู้ เพราะปอยอ่ะสายธนาคารมาก่อนเนาะ ถ้าเกิดเป็นคำตอบที่ผิดเพี้ยนหรือเป็นคำตอบที่ไม่จริง เราจะรู้ใช้คำนี้ดีกว่า พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสบายใจกับคนเนี้ย สมมุติว่าเรามีเงื่อนไขให้เขาสิบข้อ เขาก็มีเงื่อนไขนะไม่ใช่ไม่มี ความน่ารักของบางกอกคือ เขายืดหยุ่นเขาหา ตรงกลาง ซึ่งพี่ happy สิ่งที่เขาเป็นมันได้จากการ treat จากบริษัทของเขา มันเลยทำให้บางกอกคือคืออะไรวะ นึกออกว่าเราก็เลยไปไปสืบไปถาม อันนี้คือสิ่งที่พี่ปอยอะซีเรียสเหมือนกัน เพราะว่าการขายของขายบ้านเนี่ยมันต้องมีความรู้เพราะมันยาก ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นก็ได้อะมันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแบบโบรกเกอร์ใหม่ๆอะแค่มีคนมาขายจับชนจับ match แล้วไปโอนที่คนมันไม่ใช่ มันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้น บางทีเรามีปัญหาเออคุณแล้วบ้านเราไปถึงไหนถามอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาตอบบางครั้งเราเออกำลังอบรมอยู่แล้วบริษัทนี้มีอบรมด้วย ประชุมอยู่กำลังแบบ train อะไรอย่างเงี้ยมันมีความเอ๊ะเออนะอันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่เราเอ๊ะของเราเอง แต่ว่าสิ่งที่เขาให้เรากลับมาคือความรู้ข้อมูลถามอะไรตอบได้ ถ้าไม่รู้เขาไม่ตอบ แล้วเขาจะพูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาคำตอบให้ โอ้ยมันไม่มีใคร ไม่สบายใจหรอกเพราะเราไม่รู้จักเขานี่แต่ทุกครั้งที่โทรไปพี่อีทเขารับถ้าไม่รับติดงานเขาโทรกลับเขาไม่ทิ้งลูกค้าเขาวนไปดูให้เขาเหมือนเขาเรียกว่าอะไร check up ให้ไม่ได้ทิ้งอ่ะบางคนน่ะอ่ะสมมติพี่ปอยปล่อยเช่าห้องคอนโดมี agent หายไปเลยเป็นปีเราก็เข็ดเนาะกับการฝาก agent ใช่ปะแต่พี่อีทดูดูให้แล้วรายงานกลับมันก็เกิดความสบายใจแล้วปะมีการ feedback ตอบมีการถ่ายรูปส่งมาเวลาพ่อบ้านมันต้องทำจริงๆอ่ะมันไม่สบายใจนะอยู่ดีคุณมาทุบบ้านเราอ่ะถูกปะแล้วสุดท้ายอ่ะความสำเร็จอ่ะมันขายได้เร็วมากเลยจริงๆอ่ะมันมีคนมาติดต่อพี่ปอยว่ายังขายไม่ทันเลยอ่ะเออนึกออกปะประมาณเนี้ยแม่งโคตรเจ๋งอ่ะคือต้องบอกก่อน gen ซื้อบ้านตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็คือ gen ไม่ใช่ gen พี่แล้วนะ gen พี่ต้องมีบ้านแล้วนะมันคือ gen ใหม่ถูกปะ ที่เพิ่งจบมหาลัยอ่ะพี่ไม่เข้าใจ gen ใหม่ถึงเข้าใจแต่ก็อาจจะเข้าใจที่เขาพูดพูดกันมาแต่รู้สึกว่าบริษัทบางกอกเขามีแต่คนทำงานที่เป็นแบบ gen ใหม่ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเวลาการสื่อสารหรือการเข้าถึงหรือการคุยหรือการดิวจบปิดกับลูกค้าซึ่งเป็น gen ใหม่เหมือนกันนะมันง่ายใช่มันง่ายทำเอกสารอะไรอย่างเงี้ยมันมีพลังมันมีแรงมันไม่เฉื่อย แล้วมันจบง่ายแล้วมันจบเร็วแล้วอีกอย่างหนึ่งบางกอกมีความรู้พี่ยอมแพ้ตรงนี้แหละบางกอกมีความรู้จริงๆ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ